ตอนนี้เราก็อยู่ที่กลางเมืองนะคะ อยู่ถนนอโศกมนตรีจ้า
เรา มาตลาดกันนะคะวันนี้
สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะคะ วันนี้ ก็จะพามาย่างตลาดมศวค่ะ กับข้าว เยอะบอกว่าเยอะมาก ไปเราพากันไปตะลุยตลาดก่อนค่ะ อยู่ใกล้ๆแต่ก็ไม่เคยมาเดิน วันนี้ขอเดินตลาดก่อนจ้า มาโลดค่ะ ผู้ใดอยากมาย่างของหลายอีหลีของกินแบบว่า
ไหนนะ
ละลานตามีแต่ร้านปังปัง
ฉันได้กิน ได้กลิ่นอยู่ หมดแล้วมั้งอ่ะ
เดี๋ยวหาอีหยังรองท้องกันก่อนเนาะ จักแป๊บหนึ่งก่อนเดี๋ยวจะพาเดินตะเลาะอีก เดี๋ยวมันก็คือจั่งครึมๆนี่แหละ ก็เลยย้านฝนตก มันมาโลดมีฮ่มอยู่ แดดก็ร้อนร้อนจักหน่อย
ก็น่ากินนะ เอาไปนั่งกินก่อนไหม
ตอนนี้ได้ข้าวปั้นมา ขออนุญาตทานก่อนเด้อจ้า หิวรองท้องไปก่อนค่ะ หาหยังกินไปกันเร็วๆ เดี๋ยวสิพาย่างอีก
อุ้ยปูอัดอร่อย
เดี๋ยวสิพาย่างเข้าไปดูข้างในกันเด้อค่ะ เสื้อผงเสื้อผ้า เดี๋ยวเราไปดูฝั่งทางนู้นกันหลังจากนี้จะเป็นผลไม้กันเนาะ ตลาดที่มศวนี่ก็สิมีทุกวันอังคารกับทุกวันพฤหัสเด้อค่ะ เปิดแต่เช้าจนฮอดห้าโมงแลงพู้นล่ะ มาย่างกันโลดผู้ใดมีเวล่ำเวลา แถวนี้ก็ออฟฟิศก็หลายค่ะ
ไหน
ย่างง่ายง่ายสบายสบาย ตอนเช้าเช้าน่ะคนสิแบบ กำลังย่างพอดีแดดบ่ร้อนจ้ามาโลด
โอ้ยแต่คารถไม่ใช่รถมาส่ง
เดี๋ยวเราไปดูฝั่งผลไม้ทางนี้เนาะ ของทางนี้ก็หลายหลายของสดๆเลยจ้า
ใช่
น่ากินทั้งนั้น
ไม่เอาไม่เอาเพราะว่ากินไม่หมดไง ที่จะกินทีเดียวหมดก็เลยเลือกลูกมันใหญ่
วิ่งไปซื้อที่คุณ
เดียว ร้อนจะพัดใหญ่ ร้อยเดียว ดามา
ได้ดูก่อนนะครับดูก่อนได้เลยครับเลือกได้เลย
ลดให้ถุงละยี่สิบบาทนะ ถุงใหญ่ก็มีนะครึ่งโลห้าร้อยแปดสิบตัวเป้งเลย
เออข้าวโพด ของกินมาเยอะมาก เห็นขนมหวานแล้ว
ค่ะ
นี่ก็ตลาดมศวเด้อค่ะ อย่างที่บอกแหละก็มีทุกวันอังคารก็มีทุกวันพฤหัส เดี๋ยวซื้อของเสร็จอยู่นี่ว่าสิพาย่างไปทางร่วมทรัพย์พร้อมตลาดร่วมทรัพย์เนาะ ขอบอกว่ามันเชื่อมอร่อยค่ะ อร่อยเวอร์
สองถ้วยนะครับ เจ็ดสิบบาทนะครับ
ช้อนนะคะ
คือยื่นให้ข้างล่างไม่เอา
สวัสดีค่ะ ปลาสบะค่ะ
ผู้ใดมักของทอดๆก็มาทางนี้ค่ะ แซ่บค่ะ คลุกเคล้า ไปได้ค่ะผง โดนัทนี่ก็นุ่มๆค่ะ แยกน้ำตาลให้ได้เด้อจ้า สั่งได้ แยกน้ำตาลใส่ถุงไปคนละที่กันจ้า อย่างที่บอกนะคะว่าเดี๋ยวสิพาไปย่างตลาดรวมทรัพย์พร้อม ว่าเดี๋ยวหิวข้าวอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวไปหาที่นั่งกินข้าวอยู่ตลาดรวมทรัพย์เนาะ
การเงินอะไรแล้ว
เดี๋ยวนั่งข้ามถนนก่อน
ไม่เดือนเป็นร้อย ร้าน
ตอนนี้ก็เข้ามาในตลาดรวมทรัพย์แล้วเนาะ เดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อนหิวข้าวว่าซั้น
ใส่ข้าวผัดอยู่ นั่นไง
หิวอีกแล้วกินเช้าบั่งหั้นกินอีกแล้ว
ข้าวผัดปู
ตลาดรวมทรัพย์นี่มันก็จะเป็นรวมร้านอาหารหลากหลายหน่อยหน่อยหนึ่งเนาะ มีตรงโต๊ะให้นั่งกินข้าว นี่ล่ะค่ะ ของไปซื้อมาได้ กินไปนำบางส่วนค่ะ หิวนำทางกินไปนำ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ จะกินข้าวอนุญาตทานข้าวแล้วค่ะ กินข้าวเสร็จแล้วก็สิย่างนิดนิดหน่อยหน่อย ตอนนี้ก็กินข้าวแล้วเด้อค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมนี่ข้างในก็นี่เป็นตลาดรวมทรัพย์นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ก็คงจะต้องลาที่ตลาดรวมทรัพย์นี่แหละค่ะ ฮ้อนแล้วค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย